สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ 30 สิงหาคม 2567 นะครับ ขอเรียกไปดูกันที่ราคาทองคำแล้วก็ปิดบวกวันนี้นะครับ เนื่องจากนักลงทุนเนี่ยมีความเชื่อมั่นว่าเฟดนะครับจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายน ได้คำถามในขณะนี้เหลือเพียงว่าเฟดนะครับจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมากน้อยเท่าไหร่นะครับ นอกจากนี้เนี่ยราคานะครับก็ คาดว่านะครับสถานการณ์ความตึงเครียดทางด้านภูมิศาสตร์นะครับก็จะเป็นอีกปัจจัยที่ช่วยหนุนแรงซื้อทองคำและในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย เครื่องมือของ Fed Watch Tool ของ CME Group นะครับก็บอกว่าขณะนี้เนี่ยนักลงทุนนะครับก็ให้น้ำหนักนะครับที่ 65.5% นะครับที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่ 0.25% ในการประชุมเดือนกันยายน แล้วก็ให้น้ำหนัก 34.5% ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเหลือ 0.5% นะครับในการประชุมครั้งนี้ ถัดมานะครับก็ไปดูกันที่ราคาน้ำมันดิบ WTI ก็ปิดบวกเช่นเดียวกันนะครับโดยรับแรงหนุนจากการที่ แนวโน้มอุปทานน้ำมันในตลาดโลกตึงตัวนะครับหลังจากลิเบียเนี่ยได้การผลิตน้ำมันมากกว่าครึ่งหนึ่งเมื่อวานนี้แล้วก็ระงับการส่งออกน้ำมันที่ท่าเรือหลายแห่งอันเนื่องมาจากความขัดแย้งทางการเมืองนะครับโดยสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าการผลิตน้ำมันประมาณ 700,000 บาร์เรลต่อวันในลิเบียเนี่ยได้หยุดชะงักลงครับแล้วก็ในขณะนี้ นอกจากนี้เนี่ยยังมีรายงานว่าอิรักนะครับวางแผนที่จะลดการผลิตน้ำมันในเดือนกันยายน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนชดเชยการผลิตเกินโควต้านะครับตามที่ตกลงไว้กับกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันและกลุ่มชาติพันธมิตรหรือว่ากลุ่ม OPEC Plus นะครับโดยรายงานนะครับระบุว่า อิรักเนี่ยซึ่งผลิตน้ำมันได้ 4.25 ล้านบาร์เรลต่อวันในเดือนกรกฎาคมนั้น จะลดผลิตลงเหลือ 3.85 ถึง 3.9 ล้านบาร์เรลต่อวันในเดือนกันยายนซึ่งโควต้าที่ตกลงกันไว้คือ 4 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ ส่วนดัชนีดาวโจนส์นะครับก็ปิดบวกเช่นเดียวกันแล้วก็เป็นการปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับหลังจากกระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยตัวเลขประมาณการครั้งที่ 2 ของ GDP ไตรมาสที่ 2 ปี 2567 นะครับโดยระบุว่า GDP ขยายตัวถึง 3% นะครับสูงกว่าตัวเลขประมาณการ ครั้งที่ 1 ที่ระดับ 2.8% นะครับแล้วก็สูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ 2.8% เช่นเดียวกัน โดยได้รับแรงหนุนจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคและการลงทุนของภาคเอกชน ส่วนดัชนี NASDAQ และ S&P 500 ก็ปิดในแดนลบนะครับโดยถูกกดดันจากการที่นักลงทุนนะครับก็ผิดหวัง ผลประกอบการของบริษัท NVIDIA สำหรับข้อมูลทางเศรษฐกิจที่มีการเปิดเผยเมื่อคืนนี้ กระทรวงแรงงานสหรัฐก็เปิดเผยว่าตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกลดลงถึง 2,000 รายด้วยกันครับ สู่ระดับ 231,000 รายในสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็ต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่คาดไว้ว่า จะอยู่ที่ระดับ 232,000 รายเท่านั้นนะครับ ส่วนวันนี้ข่าวตามตารางนะครับช่วง 4 โมงเนี่ยจะมีการประกาศ CPI ของสกุลเงินยูโรนะครับก็คาดการณ์ว่าCPI จะลดลงเหลือเพียง 2.2% ก็อาจจะทำให้ค่าเงินยูโรอ่อนค่าลงชั่วคราวนะครับส่วน 1 ทุ่มครึ่งก็จะเป็นการประกาศ ตัว PCE นะครับก็คาดการณ์ไว้ที่ 2.7% นะครับครั้งก่อนเนี่ย 2.6 แล้วก็ ตัวด้าน การบริโภคส่วนบุคคล 0.2% เท่ากับครั้งก่อนนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างจะสำคัญนะครับเพราะว่า ตัวเลขตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าตัวเลขออกมาแล้วมีผลต่อการพิจารณาในการปรับดอกเบี้ยในเดือนกันยายนครับก็ขอให้ระมัดระวังความผันผวนในช่วงเวลาดังกล่าวไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ทางเทคนิคกันบ้างนะครับ เทคนิคก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคาทองคำยังคง sideway นะครับเพื่อรอการประกาศ ข่าวในวันนี้ก็คือตัว PCE นะครับซึ่งอาจจะ sideway ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับแต่ในทางเทคนิคยังมองว่าเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ในช่วง ระยะสั้นนะครับอาจจะลงมาที่บริเวณ 2511 จนถึงราวๆ 2509 นะครับ ก็เป็นจุดที่น่าสนใจถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยมีการกลับตัวในบริเวณนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเทรดฝั่ง buy กลับขึ้นไปได้นะครับหรือว่าแนวถัดมาเนี่ยใกล้ๆกันก็คือแนวรับเดิมนะอยู่ที่ 2,504 จนถึง 2,501 นะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวรับที่ใกล้เคียงกันในระยะสั้นส่วนแนวรับหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 2,496 ถึง 2,492 เป็นแนวรับหลักนะครับ ส่วนแนวต้านยังคงเดิมที่ 2,523 จนถึง 2,529 นะครับ ส่วนน้ำมันดิบ WTI ก็ตอนนี้เนี่ยราคาได้ลงมาแนว demand zone นะเกือบอันสุดท้ายเลยนะครับที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้แต่ว่าราคาเนี่ยสามารถที่จะยืนบริเวณแนวรับนี้ได้แล้วก็กลับขึ้นไปถึงแนวรับ แนวต้านถัดไปนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยใช้เป็นแนวรับในการดีดตัวขึ้นก็คืออยู่ในโซน 75.42 จนถึง 74.95 ตรงนี้สามารถใช้เป็นแนวในการเข้าเทรดฝั่ง buy ได้นะส่วนเป้าหมายเนี่ยนะครับอาจจะขึ้นไปถึงแนวต้านถัดไปเลยนะครับที่ 77.77 เลยนะครับจนถึงประมาณ 78.48 นะครับ ถัดมานะครับก็ไปดูกันที่ดัชนีดาวโจนส์กันบ้างนะครับดาวโจนส์ก็ทำ all time high ไปวันนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ราคาลงมาพักตัวนะครับบริเวณใกล้ๆกับแนวรับนะครับก็คือช่วงประมาณ 41,355 อันนี้ก็จะเป็นแนวต้านเดิมนะครับแล้วก็มาใช้มาเป็นแนวรับในปัจจุบันซึ่ง แนวรับจริงๆเนี่ยนะครับที่น่าสนใจกว่าคือช่วง 41,226 จนถึง 41,070 นะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนที่ ราคาเนี่ยได้มีการปรับตัวตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าเทรดฝั่ง buy นะครับถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยยังยืนอยู่เหนือ trend line ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยหลุด trend line ลงมาแนวรับแรกเลยที่ราคาจะลงมาก็คือ 45,990 นะครับนี่ก็จะเป็นแนวรับแรกเลยที่ราคาจะรับราคาไว้เมื่อราคาหลุด trend line ลงมานะครับ โอเคครับสำหรับรายการสรุปข่าววันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ